มาถึงช่วงนี้นะครับก่อนที่จะไปพบกับแขกรับเชิญคนต่อไป ต้องขอถามคุณก่อน
ครับ
นะครับว่าเคยมีน้ำหนักตัวมากที่สุดยังกี่โล
หนักมากสุดตอนนี้เลยครับไม่เยอะมากครับ 120 โลครับผม
ครับ 120 โล ตอนนี้เลย
ใช่ครับ100
ตั้งแต่เกิดมาวันนี้หนักสุดเลย
<laughs> หนักสุดครับผม
นะฮะจริงๆจริงๆต้องขอบอกว่านี่พยายามลดอยู่ใช่ไหม
พยายามลดอยู่ครับผม
นะครับนะแต่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูภาพของผู้หญิงคนนี้ก่อนดีกว่านะครับ
ครับ
นี่เป็นภาพของผู้หญิงที่มีน้ำหนักตัวมากถึง104 โล
โอ้
น้อยกว่าคุณประมาณ10กว่าโลอะนะ
โห
และ ต่อจากนี้ไปคือภาพปัจจุบันของเธอครับดูฮะนี่ ตอนนี้เธอน้ำหนัก ตัวเนี่ยลดลงเหลือแค่60กว่าโลเท่านั้น
ครับ
ลดลงกว่า30โลนะครับจากผู้หญิงที่เคยน้ำหนักตัวมาก
ครับ
สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแต่วันนี้เธอเป็นคนละคนแล้วล่ะครับ
แน
เธอกลั่บมามีสุขภาพดีแล้วก็มั่นใจอีกครั้ง ถามว่าทำได้ยังไง
ครับ
นะครับเช้าวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเธอนะครับคุณพิชชี่พิชารัตน์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่พิชชี่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดู นี่
สวัสดีค่ะ
จาก 100กว่าโล
สวยมาก
เหลือ60กว่า
ยืนให้ดูหน่อยฮะโอ้โห
นี่เป็นคู่เลยนะฮะเนี่ย
แน่ ครับผม
<laughs> สีใกล้กันมาก <chuckles>
สมพงษ์กันมากนี่อาจจะเป็นว่าที่แฟนใหม่ของคุณ
ครับผม
โอ
เดี๋ยวผมรอ้ผมลดก่อนแล้วกันนะฮะ
<chuckles>
อันนี้พิชชี่นี่แจ็คกี้นะฮะ
อ่า
ถามความรู้สึกก่อนดีกว่าว่าตอนที่น้ำหนักตัวประมาณ100กว่าโลเนี่ยตอนนั้นมันรู้สึกไง
คือจริงๆแล้วตอนที่น้ำหนักอย่างนั้นนะคะก็ จริงๆแล้วพีชี่เป็นคนโอเคกับหุ่นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าสมัยนี้เราต้องยอมรับว่าคนที่หุ่นน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยน้ำหนักเยอะเนี่ยเยอะมากเลยแล้วก็เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ก็ดูว่ามีจัดหาให้รองเท้ามีให้
ครับ ครับ extra large
อ่า
ขนาดใหญ่
ทุกอย่างมีให้หมดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็อยู่ในสังคมได้นี่ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ครับพี่
นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพีชว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะมีความรู้สึกเหมือนกันว่าคือก็อยากลดนั่นแหละแต่ว่าไม่มีหนทางที่จะลด
ครับ
แล้วก็คิดว่ามันความเป็นไปได้คือของการลดน้ำหนักเนี่ยเท่ากับศูนย์ดังนั้นก็ไม่ต้องลดละกันก็พยายามคิดในแง่ดีคิดถึงแง่ดีว่าเราอ้วนแล้วเป็นไงเราก็สวยได้ไม่เห็นเป็นอะไรเลยแต่จริงๆแล้วจิตใจก็คืออยากลดนะคะตั้งแต่ตอนนั้น
อ่า อ๋อแต่เห็นบอกว่าหนัก104 กิโลใช่ไหมครับ
คือ104นี่คือได้ record ไว้นะคะคือหยุดชั่งน้ำหนักไประยะหนึ่งแล้วคือค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะขึ้นไปถึงแบบ110หรืออะไรอย่างเงี้ยเลย
อ่า อ่า
แต่ไม่ได้ชั่งไงไม่
ค่ะแต่ว่าไม่กล้า
ไม่ได้ช่าง
กล้า
ชั่งไม่กล้
อ๋อไม่กล้า
หลังจาก 104เลิกขึ้นตราชั่งเลย
า
แล้วมันเกิดปัญหาอะไรไหมตอนที่หนักช่วงนั้นนะครับ
จริงๆอย่างที่บอกว่าโอเคแล้วก็พยายามปกปิดความรู้สึกว่าเราต้องลดไว้ก็เลย
ครับครับ
ไม่สนใจอะไรแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่บอกใครด้วยนะคะคุณแม่นี่คือเพิ่งมารู้ตอนหลังๆเองว่า
อืม
พีชเนี่ยเป็นโรค
ตอนอ้วนพูดเก่งงี้ป่ะ
เก่งกว่านี้อีกค่ะ <laughs> เป็นคุณครูค่ะก็เลยพูดเก่ง
อ๋อ สุดยอดครับผมน่ารักมาก ต่อ ครับโอเคครับผม
ตอนนั้นแม่ค้นพบว่าอะไรฮะ
เป็น เธอตอนนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นsleeping apnea หรือ
ฮะ
อ่า
ว่าการหยุดหายใจขณะนอนหลับ
นี่แหละผมเป็นพี่ที่หมอให้ลดใช่ใช่
เอาเป็นเหรอ
จริงป่ะคือมันคือยังไง
จริง
คุณแจ็คนี่ตายได้นะอันเนี้ย
คือ อ้าวยังไม่อย่าเพิ่งตายสิ
จริงๆอันตรายมาก
ก็คือ
เล่าให้ฟังสมอว่าไง
หมอบอกว่าหมอ ผมเนี่ยหายใจหยุดไปช่วงหนึ่งแล้วทีเนี้ยผมไปหาหมอปุ๊บแล้วหมอว่าคุณต้องลดประมาณให้เหลือสัก100
ครับ
โลหรืออะไรเงี้ยผมบอกว่าหมอผมลดผมไม่มีงานอะไรเงี้ย
เออเออ
อ้าว
หมอก็บอกเอาให้แข็งแรงเปลี่ยนจากไขมันเป็นกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยครับผม
เออ
อ๋อ
คืออาการมันจะเป็นยังไงเล่าให้ฟังซิผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะตกใจมากตอนนี้
อย่างของ มีหลายคนเป็นแล้วก็เขาไม่รู้ว่ามันอันตรายแค่ไหนค่ะ
อ่า
ครับ
จริงๆแล้วของพีทเนี่ยคือเหมือนกับตอนหลับเนี่ย คนที่น้ำหนักเยอะเวลานอนเนี่ยลิ้นจะตก
ใช่
ลิ้นจะตก
ลิ้นนอนหงายค่ะลิ้นจะตกแล้วก็ไปทับ
อ่า
ปิดตรงช่องหายใจ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยพอปิดช่องหายใจแล้วเนี่ยพอมันจะค่อยๆเป็นไปเรื่อยๆค่ะพอเป็นไปเรื่อยๆเสร็จแล้วตอนนอนเนี่ยมันก็จะหยุดหายใจเลย
อ่า
ครับ
ครับ
ในหัวพีทเนี่ยมันคือคิดว่า เหมือนมีอะไรมาบอกอะบอกว่าพีชหายใจสิไม่หายใจตายนะแล้วก็ขึ้นมา
ครับ อืม
<gasps> เหมือนกับคนที่โผล่มาจากน้ำอะค่ะ
ครับ
ใช่
เป็นอย่างนั้นเลยไหม
เป็นอย่างนั้นผมเป็นอย่างนั้นเลยแต่คือมันจะตกใจ
คือแล้วมันน่ากลัวมากคือแบบบางคืนเป็น2ครั้ง
ครับ
แล้วบางคืนตื่นขึ้นมาร้องไห้บอกทำยังไงล่ะฉันไม่อยากตายแต่ก็ไม่กล้าบอกใครนะเพราะว่าไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรไม่รู้
เออ
เออ
เหมือนกันมันคืออะไร
แล้วมันจะเจ็บคอ
แล้วคน มันยังไงนะ
ใช่มันเจ็บคอ
มันจะเจ็บคอคนอ้วนเนี่ยคือมันจะโกนครับโกนเสียงดังอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะก็ไอตรงไอลิ้นไก่มันจะเจ็บนิดนึงครับผม
เออ
ใช่ค่ะตรงกล่องเสียงตรงอะไรเงี้ยจะเจ็บคอก็เป็นปัญหาเรื่องคอตลอด
อืม
แล้วคนรอบข้างว่าไงบ้าง
คนรอบข้างจริงๆแล้วทางบ้านเนี่ยคือเนื่องจากว่ากรรมพันธุ์ก็เป็นคนอ้วนกันมาเขา
อ่า
ครับ
ก็ยอมรับแต่เขาก็บอกนะว่าให้ลดให้ลดแต่เราก็ไม่รู้วิธีเราก็ทำ
ครับ
ครับ
เราก็ไม่รู้เราก็เลยไม่รู้จะลดยังไงแต่ว่าประสบเขาเรียกว่าประสบการณ์ที่มาจากคนรอบข้างก็มีแบบอื่นนะคะเช่น ตอนนั้นไปเดินสำเพ็งกับเพื่อนเดินผ่านเขาก็จะมีขายเสื้อผ้าก็บอกว่าตัวละ100อะไรอย่างงี้ว่าไปแต่พอเราเดินผ่านเขาบอก
ครับ
4XL ก็มีนะ
โอ้
โอ้โห
เราตะโกนเสียงดังมาก
โอ้ถ้าเขาพูดอย่างนี้เป็นคุณว่าไง
ผมเอาผ้าห่อควายมาเลยแล้วกันถ้าเล่นอย่างงี้ <laughs> ผมก็โกรธเขาอ่ะคือแบบ
คือมันแบบว่า
4XL เหรอ
เสีย
มันมี 4XL ด้วยเหรอในโลกนี้
แล้วตะโกนเสียงดังมากอะเหมือนกับบอกคนทั้งซอยว่าเนี่ยมีคนอ้วนเดินผ่านหนึ่งคนอย่างเงี้ย
เออ โอ้
เออ
หรือไปนั่งในร้านอาหารอย่างเงี้ยก็นั่งตามร้านปกติที่เก้าอี้เป็นเก้าอี้พลาสติก
ครับ
ครับ
เออ
เสร็จแล้วก็แบบน้องเขาเดินมาพี่ครับขอเปลี่ยนเป็นเก้าอี้ไม้
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
แต่ผมไม่ผมขอเขาพูดตรงนี้หน่อยดีกว่านะ
เออ ครับ
ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเนี่ยมนุษย์เราโดยเฉพาะ คนในสังคมเราเนี่ย
ครับ
เวลาเจอใครที่น้ำหนักอาจจะเยอะหน่อยเฮ้ยอ้วน
เออ
อ้วนขึ้นนะอ้วนหรือเปล่าผมเนี่ยบางทีอยากจะตบปากคนเหล่านี้จริงๆมันเสียมารยาทอะ
ใช่ครับ มากครับผม
แต่เราก็เข้าใจว่าถ้าเกิดน้ำหนักเรามากนะขนาดพิชชี่เนี่ยนะหรือว่าแจ็คตอนนี้เนี่ยบางทีมันก็ต้องดูแล
ครับ
ใช
มันต้องควบ่คุมนะครับและวิธีการลดคือทำไง
ก็จริงๆแล้วก็มีคนถามพี่ชี่เยอะมากว่าลดยังไงลดได้ยังไงเยอะอย่างงี้แจ็คก็คงอยากรู้ใช่ไหมคะว่าลดยังไงจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคนที่เขาบอกเขาจะถามวิธี
อ่า ครับ
ครับ
คนที่มาถามเขาจะบอกว่า ทำยังไงถึงจะลดทำยังไงถึงจะลดแต่พีทบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องคิดมีวิธีคิดที่ถูกต้องก่อน
ครับ
คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณอยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ซึ่งคุณอยากจะสุขภาพดีเป็นที่ตั้ง
ครับ
ดังนั้นเมื่อคุณคิดถูกแล้วเนี่ยคุณคิดแล้วว่าคุณจะเปลี่ยน
อ่า
อืม
คุณก็จะต้อง เปลี่ยนแปลงการทำตัวบางอย่าง เช่นแลกมาด้วย คุณเลือกที่จะเปลี่ยน คุณต้องแลกที่จะทำอะไรบางอย่าง
เช่น
ครับ
ดังนั้นก็แลกที่จะอย่างแน่นอนว่าการที่น้ำหนักขึ้นเนี่ยแจ็คเป็นไหมสมัยก่อน กินเท่านี้แหละทำไมไม่อ้วนเลย ไม่อ้วนเท่านี้ทำไมพออายุมากขึ้นมันอ้วนมากขึ้นเมตาบอลิซึมที่มันต่ำลง
การเผาผลาญ
เอาการเผาผลาญที่มันต่ำลง อายุที่มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ต้องมีการที่มีตัวช่วย ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือว่าเป็นการ
ครับ
ดื่มเครื่องดื่มที่มีสารสกัดจากถั่วขาวอันนี้ดีมากๆเลย
ครับ
ช่วยให้เหมือนกับเรากินข้าวไปดื่มก่อนอาหารนะคะ
ครับ
พอเรากินข้าวไป1จานแต่มันลดการดูดซึมของแป้ง เหมือนเรากินข้าวเหลือแค่ครึ่งจานเท่านั้น
ครับ
อ่า
เอง
อ่า
อย่างเงี้ยก็ช่วยได้มากๆเลยค่ะ
หลังจากที่ลดน้ำหนักอ่ะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะฮะ
ทางลัด
อุ้ย
สวยขึ้นอย่างที่สังเกต
สวยแน่นอนแหละ
หุ่นเช้งกระเด้
ค่ะ
น่ารักเออ
มาก และมี
หนึ่งอย่างเลยที่รู้สึกก็คือเราเป็นคนที่ทำอะไรได้ คือเราเป็นคนทำได้อะค่ะ
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยคนพี่เชื่อว่าคนที่น้ำหนักเยอะเนี่ยจะบอกตัวเองว่าเราลดไม่ได้หรอกเราทำไม่ได้
ครับ ครับ
แต่พอได้ลองทำก็เลยลองมาคิดดูจริงๆแล้วว่าเอ๊ะเราได้ลองหมดทุกวิธีจริงๆหรือยังหลายคนก็หลีกเลี่ยงที่จะออกกำลังกาย
ครับ
หรือว่าการลดอาหาร หรือว่าการเลือกที่จะทานอาหารที่ถูกต้องหรือแม้กระทั่งเครื่องดื่มที่ช่วยสกัดสารอาหารนี้
ครับ ครับ
เมื่อเลือกแล้วนะคะพอเราเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยเราทำได้ความรู้สึกที่มาอันแรกเลยคือเราสามารถทำอะไรได้เยอะมากแค่เรายังไม่เคยลองเท่านั้นเอง
อ๋อ
รู้สึกเป็นผู้หญิงที่มั่นใจมาก
ใช่ครับผม
นะครับมั่นใจกว่าตอนที่อ้วนไหมพูดตรงๆ
อุ๊ยมั่นใจกว่าเยอะเลยค่ะมั่นใจในความข้างในมาจากข้างในเลยว่าเราทำได้จริง
คุณก็ทำได้คุณแจ็คครับ
ผมต้องทำให้ได้ครับผม
ๆแจ็คก็ทำได้
คุณผู้ชมเห็นอย่างกรณีของคุณพิชชี่แล้วนะครับว่าเรื่องของปัญหาเนี่ยน้ำหนักเนี่ย
ครับ
ใช้คำว่าน้ำหนักที่มากเกินนะครับมันจะมีผลกระทบที่ตามมาหลายอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงคนไทยทั้งประเทศให้มีสุขภาพดีและกลับมามั่นใจ
ครับ ครับ
อีกครั้งกับแคมเปญนะครับที่เราได้มีโอกาสเปิดตัวไปตั้งแต่ที่ที่แล้วคุณผู้ชม New You กับ ProSlim และ ChocoShape นะครับโดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดการสมัครได้ที่ woodytalk.com นะ woodytalk.com สมัครเข้าร่วมกันเยอะๆนะครับมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงคนไทยทั้งประเทศนะครับให้สุขภาพดีแล้วก็มีความมั่นใจอย่าลืมนะครับดื่มก่อน
ครับ ดีนะอ่า
ดีนะ เอาละครับวันนี้ ต้องขอบคุณคุณพิชชี่มากนะครับที่แวะมาแชร์ประสบการณ์กับเราในเช้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
นี้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผม
เอาละฮะน่ารักจริงๆเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการครับ
ยินดีมากค่ะ
ครับ